ลงทุนหุ้นไทย 10 ปี EP3 วันนี้ซื้อหุ้น PCSGH โอ้โห ออกเสียงยากมาก เป็นหุ้น ยานยนต์ ใช่ไหม อุตสาหกรรมยานยนต์ ถ้าจะไม่ผิดนะ ลืมแล้ว ซื้อแล้วก็ลืมแล้ว ข้อดีเลยก็คือเป็นหุ้นที่ PE ต่ำ เนาะ ประมาณ 10 11 ปีคืนทุนประมาณนี้ แต่ว่า แพงกว่าบุ๊กอยู่ 1.5 เนาะ PBV ค่อนข้างแพง จริงๆก็ไม่ค่อยเข้าคอนเซปต์หรอก แต่ก็อยากซื้อตัวนี้ ปันผลสูงประมาณ 7% เนาะ เหตุผลในการเข้าตัวนี้ที่ยอมซื้อแพงเนี่ย ไม่ใช่ ที่ยอมซื้อแพงกว่าบุ๊กเนี่ย บุ๊กต่ำกว่า เอ้ย บุ๊กสูงกว่า1เนี่ย เพราะว่า เจ้าของ ผู้ถือหุ้นเนาะ ผู้ถือหุ้นบริษัทเนี้ย ถืออยู่รวมๆกันนะ คุ้นๆว่า 75% หรือ 70% ประมาณเนี้ย ผู้ถือหุ้นใหญ่ ถือหุ้นกันค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่ามีผลประโยชน์โดยรวมกับบริษัทค่อนข้างเยอะ ก็เลยคิดว่าเจ้าของยังรักอยู่เลย เขาก็น่าจะทำงานกันอยู่ ก็เลยซื้อดีกว่า น่าจะเป็นหุ้นดีแล้วก็มีอนาคตเนาะ แต่ข้อเสียนะ มันเป็นหุ้นที่หุ้นขนาดเล็กเนาะ เพราะฉะนั้นสภาพคล่องมันจะต่ำ คนมีเงินเยอะก็เข้ากันไม่ได้ ไม่ใช่ คนมีเงินเยอะก็จะซื้อขายลำบากหน่อย แต่ถ้ามีเงินน้อยอย่างเราก็ไม่ได้ซื้อขายลำบากมาก ก็ยังพอเข้าได้